เรากำลังเรียนอยู่เรารู้สึกแบบด้อยค่าตัวเองไหมแบบทำไมตัวชีวิตตัวเองมันลำบากจังวะอะไรเงี้ย
ไม่อะ หนูไม่อะหนูจะไม่โทษโชคชะตาว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่า อดีตเราไปทำอะไรมาซึ่งเราก็ไม่รู้มันถึงส่งผลมาให้เราอยู่ในครอบครัวที่ยากจนพอเราจบมาเราไม่รู้เลยว่าภายในใต้คำตอบที่คำว่ามีอะคือพ่อกับแม่ต้องเอานาไปขาย เสียไร่เสียนาแล้วก็แม้แต่ที่บ้านเองอะค่ะก็เอาไปจำนองเพื่อให้เราเรียนจบปริญญาตรี
เราออเดอร์แรกดีใจไหมครับออเดอร์แรกขายดี
ดีใจมากๆค่ะไม่คิดว่ามันจะขายได้โชคชะตาก็พลิกกลับจากที่เราขายได้80มันก็ลดเหลือ50เหลือ20เหลือ10ออเดอร์ต่อวันโฟกัสนะคะปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาบูรณาการสุขภาพและความงาม
ลูกชาวนาที่มีเงินลงทุนเพียง
สำหรับ
1,800 บาท โดนดูถูกว่าใฝ่สูง แต่ครอบครัวคือแรง support ที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ เธอไม่เคยโทษโชคชะตา เธอคิดแต่ว่าจะทำยังไงให้ครอบครัวสบาย ลองผิดลองถูกด้วยเงิน 1,800 บาท วันนี้กัดไม่ปล่อยจะพาไปพูดคุยกับคุณโฟกัส ตัวแทนแบรนด์ Shining เธอทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้ไปชมกันได้เลยนะครับ
ตอนนั้นมองอะไรอะคิดอะไร
ตอนนั้นก็คือไม่คิดอะไรแต่อยากทำอะไรก็ได้ที่มันสายการแพทย์ได้เงินเดือนเยอะตอนนั้นแค่มองว่าได้เงินเดือนเยอะคือตอบโจทย์ละเพราะว่าอยากให้พ่อแม่สบายอะไรอย่างนี้คนอื่นอาจจะโตมาในฐานะชนชั้นกลางแต่หนูเนี่ยพูดได้ว่าโตมาในฐานะที่ครอบครัวค่อนข้างจะยากจน แต่โชคดีของหนูอย่างนึงคือครอบครัวเนี่ยเป็นแรง support ให้หนูดีมากๆปกติอะค่ะเพื่อนที่รุ่นเดียวกับหนูอะก็คือหนึ่งก็จะไปเรียนมหาลัยในตัวจังหวัดในจังหวัดข้างเคียงก็คือที่บ้านชอบแซวเนาะเป็นคนหัวสูงก็เลยฉันจะไปเรียนที่กรุงเทพนะก็เลยบอกพ่อกับแม่ซึ่งแบบที่บ้านนะคะชาวบ้านก็จะแบบก็ไม่มีตังค์ทำไมถึงอยากไปเรียนกรุงเทพอันนี้ก็โดนดูถูกแต่พ่อกับแม่คือแบบบอกว่าตั้งใจจริงๆใช่ไหมคือท่านจะถามความตั้งใจของหนูก่อนหนูก็บอกว่าตั้งใจจริงๆพ่อกับแม่บอกงั้นไปก็เลยถามกลับว่าแล้วพ่อมีตังค์เหรอ
อืม อืม อื
<laughs> ก็คือคำตอบที่ได้มาก็คือมีพอเราไปเรียนนะคะทุกครั้งที่จะจ่ายค่าหอค่าเทอมต่างๆเนี่ยเราจะโทรบอกพ่อกับแม่แล้วเพราะด้วยความที่เราก็รู้นะว่าครอบครัวของเราเนี่ยค่อนข้างจะยากจนโทรไปถามว่าพ่อกับแม่ได้เวลาจ่ายค่าเทอมแล้วนะอย่างเงี้ยตังจ่ายค่าเทอมไหมคำตอบที่ได้ก็คือมีพอเราจบมาเราไม่รู้เลยว่าภายในใต้คำตอบที่คำว่ามีอ่ะคือพ่อกับแม่ต้องเอานาไปขาย
ม อืม
เสียไร่เสียนาแล้วก็แม้แต่ที่บ้านเองอะค่ะก็เอาไปจำนองเพื่อให้เราเรียนจบปริญญาตรี
ย้อนกลับไปก่อนที่เราจะมาขายของออนไลน์เนี่ยเรากำลังเรียนอยู่เรารู้สึกแบบด้อยค่าตัวเองไหมแบบทำไมตัวชีวิตตัวเองมันลำบากจังวะอะไรเงี้ย
ไม่อะ
อืม
หนูไม่อะในหัวหนูจะไม่มีคำว่าทำไมฟ้าถึงเล่นตลกทำไมไม่มีกูจะทำยังไงดีให้พ่อแม่สบายให้ชีวิตเราดีขึ้นเราจะทำยังไงในหัวมีแต่คำว่าจะทำยังไงหนูจะไม่โทษโชคชะตาว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่า อดีตเราไปทำอะไรมาซึ่งเราก็ไม่รู้มันถึงส่งผลมาให้เราอยู่ในครอบครัวที่ยากจนแต่ชะตาชีวิตหนูเป็นคนกำหนดได้นี่หนูก็เริ่มจากวันนี้มันมีคำกล่าวบอกว่าถ้าเราอยากรู้ว่าอดีตเราทำอะไรมาให้ดูความเป็นอยู่ปัจจุบันแต่ถ้าเราอยากรู้อนาคตนะก็ให้ดูการกระทำปัจจุบันนี้เพราะว่าอดีตส่งผลมาปัจจุบันปัจจุบันส่งผลไปยังอนาคตในเมื่อหนูเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนทำไมหนูจะหลุดพ้นจากคำยากจนไม่ได้ล่ะถ้าหนูตั้งใจทำอะไรสักอย่าง ลดกระบวนการการเกิดเมลาโนไซต์ทำให้เกิดเม็ดสี
แล้วตอนที่เข้ามาออนไลน์อ่ะมัน
ตอนเข้ามาออนไลน์ก็คือช่วงแรกมันอาจจะสวยหรูค่ะ
มีใครสอนไหม
ไม่มีเลย
ตอนแรกไม่มีใครสอนเลยเรียนรู้ด้วยตัวเองเลย
ใช่ใช่หนูอาจจะ ใช่ค่ะเพราะ
เปิด LINE แอดก็ด้วยตัวเอง
LINE ads ด้วยตัวเอง
ทุกอย่าง TikTok ก็ด้วยตัวเอง
TikTok เปิดเองค่ะเพราะว่าเล่นอยู่แล้วเล่นหมายถึงว่าเล่นเต้นอะไรอยู่แล้ว
แล้วอัดคลิปเอง คิดอะไรไปทำไปดลใจทำให้เราออกมาพูดเกี่ยวกับการ ชะลอวัยอะครับ
อ๋อก็อาจารย์นี่เลยค่ะอาจารย์เนี่ยบอกให้ กัดพูดเก่งงั้นวิชาธุรกิจอะลองเอาไป พูดให้ความรู้แรกๆอาจารย์แค่ต้องการ อยากจะสื่อสารว่าคณะนี้มันมีนะเรียนแล้วมันคืออะไร
อืม
เฉยๆพอทีนี้พอเราอัดคลิปเกี่ยวกับกลูต้าไทโอนคอลลาเจนไปอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าดันสนใจแล้วแต่ทีเนี้ยไม่ได้สนใจว่า จะเป็นกลูต้าหรือคอลลาเจนนะสนใจว่ายี่ห้อไหนก็บอกมาเลย
อืม
ถ้าของไหนมันดีดีก็บอกมาเลยอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นค่ะในการสร้างตัวตน
เราออเดอร์แรกดีใจไหมครับออเดอร์แรกขายดี
ดีใจมากๆค่ะไม่คิดว่ามันจะขายได้
คิดว่าจะปังถึงขนาดนี้ไหมตอนนั้นนะ
ไม่คิดเลยคิดที่แรกคิดว่าทำยังไงก็ได้ให้ 1,800 เนี่ยไม่ขาดทุนก็พอละแต่ใจลึกๆก็คือมันต้องมีคนซื้อแหละ10กระปุกเนี่ย
ตอนนั้นมีผู้ติดตามยังครับ
แต่ ตอนนั้นผู้ติดตามประมาณ 2-3 พันคน นี่แหละค่ะ
2-3 พันคนเอง
ใช่พอเริ่มอัดคลิปชะลอวัยนะตอนนั้น TikTok มันปังง่ายเนาะมันก็ขึ้นมาหมื่
อืม
นคน 20,000 คนพอเราเริ่มขายเรื่อยมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ใช่แล้วก็มันก็เหมือนกับโชคชะตาก็พลิกกลับก็คือมันมี
อืม เลยครับ
Ad Manager เข้ามาเราไม่รู้ว่า ad คืออะไรอะเรายิงไม่เป็นอะ
อืม
จากที่เราขายได้80มันก็ลดเหลือ50เหลือ20เหลือ10ออเดอร์ต่อวันก็เลยโทรหาพี่นมลพี่นมลบอกว่ากัดความจริงพี่อยากสอนนะแต่มันไม่ได้มันผิดกฎ
อืม อืม
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงหนูก็หน้าด้านโทรหาพี่นมลบ่อยๆจนอีท่าเนี่ยไม่รู้เขาก็ขับรถมางั้นเดี๋ยวพี่ไปรับมาสอนแต่หนูอย่าบอกใครนะเรียน
เออ
ad 6 โมงยันตี 3แล้วก็ปล่อย ad เลยตื่นเช้ามา8 โมงออเดอร์กลับมาเลย500 บ้านอะไรอย่างเงี้ยแทนที่เราจะมีเวลามาดีใจกลับไม่มีเลยค่ะเพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการแพ็คของแล้วหนูต้องทำคนเดียวทีนี้เพื่อนมันก็เริ่มไม่ว่างกันละ เราก็ทำแบบอดนอนได้ประมาณคืน2คืนเนี่ยนะคะก็เลยโทรหาพี่น้ำมนต์อีกรอบนึง <laughs> ว่าพี่หนูไม่ไหวแล้วหนูทำยังไงดีพี่น้ำมนต์บอกว่าถ้าเราทำเองไม่ไหวก็จ้างนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการมีลูกน้อง1คน2 คนจนตอนนี้ก็มี12คนแล้วค่ะในบริ
อืม 12 คนเลยเหรอ
ใช่ใช่
เรามองอนาคตว่าเราอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหมครับ
คนอื่นอาจจะมองว่าเป้าเราอาจจะต้องก้าวกระโดดกว่านี้เราจะเติบโตกว่านี้เป็น10เท่าหนูขอแค่ เท่านี้แหละ ขอให้มัน stable หนูจะโฟกัสกับความสุขถ้าเติบโตขึ้นแล้วหนูเหนื่อยกว่าเดิมแล้วหนูไม่มีความสุขหนูไม่มีเวลาให้ครอบครัวหนูไม่เอาหนูขอแค่นี้แหละ เล็กๆแต่ หนูอยากกินอะไรได้กินหนูอยากไปเที่ยวที่ไหนได้ไปเที่ยวหนูพอใจเท่านี้แหละแต่ถ้ามันจำเป็นจะต้องโตจริงๆหนูขอโตแบบมีคุณภาพก็คือลูกน้องหนูจะต้องมีความสุขด้วยในการทำงานหนูจะต้องมีความสุขหนูต้องมี passion ในการทำงานด้วยครอบครัวหนูจะต้องมีเวลาให้ด้วยแล้วก็หนูจะต้องมีเวลาเที่ยวด้วยเพราะว่าเราทำงานมาใช้ชีวิตเราไม่ได้เอาชีวิตทั้งหมดมาใช้กับงานหนูเชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูดเนาะ ก็คือตั้งแต่เรียนมหาลัยละตอนนั้นมีไม่มีไม่รู้แหละหนูโฟกัสไว้แล้วว่าอนาคตฉันต้องมีหนูจินตนาการไว้เลยว่าหนูจะมีบ้านยังไงบ้านหนูจะเป็นยังไงแล้ววันนี้มันก็เป็นจริงๆเพราะฉะนั้นหนูคิดว่าถ้าเราไม่ต้องโฟกัสค่ะว่าฝันนั้นจะใหญ่เกินโดยที่เราไปไม่ถึง ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ก่อนแล้วค่อยเดินตามอย่างน้อยถ้าเราตั้งเป้าหมายใหญ่เนี่ยเราไปไม่ถึงแต่อย่างน้อยเนี่ยกลางเป้าหมายนั้นอะเราก็คือประสบความสำเร็จแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งเป้าหมายใหญ่ไปเลยค่ะวาดฝันไปเลยค่ะว่าเราอยากมีบ้านแบบไหนเราอยากมีชีวิตแบบไหนเราอยากมีเงินแบบไหนเดี๋ยวกฎแรงดึงดูดเนี่ยก็จะทำให้เราเป็นแต่เราก็จะต้องตั้งใจทำด้วยนะคะก็ไม่ใช่ว่าวาดฝันแล้วไม่ทำอะไรเลย